กิจกรรมความเพียรห้าครั้งที่สามรหัสสามแปดหนึ่งธรรมะกับธรรมจักกับปะวัตนาสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังพรวาภารานสิยังวิหะประตังอิติอิสิปเตนะมิ คะทายีตัดประโคพระควาปัจจัวะวิกีพิกขุอามันเตสิเทวเมพิคเวอันตาปัภาชิตเตณนะนะสตสวิตัเสวิตัพายโยจายังกามีสุกามะสุขันลิกานุโก,โกนุโยโคฮิตโตคัมโปโปทุชะนิโกอานายโกอนันทะสันฮิโตโยจายังอัตตะกิละ มัฐานโยโคโทุโขอ,อนรัรโยอ,อนันทสันเหตโตเอเตเต,เตพิกเวอุโคโอ,อันเตอนุปคัคค์มัชิมาปฏิปฏาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณิอุปะสะมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพารายะสังวัตติกตามาจะสาพิกเวมัชิมาปฏิปฏาทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจัก กรณียาณการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธยะนิพานายะสังวัตติ อะยะมีวะอริโยอัถังคิโกมาโคเสยยะทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวจจาสัมมากัรมโตสัมมาอาชิโกสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาพิขเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตเนะอภิสัมพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพายายะสังวัรติ อิทังโคปณะพิคเวทุกขังอริยสัจจงชาติปิทุกขาชราปิทุขขามารนัมปิทุกขังโสกะปริเทวะทุกขะโทมะนสุปายาเสปปาทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยัมปิสังณัลพติอัมปิทุกขังสังกิเตนะปัจจุปทานะขันธาทุกขา สังโฆปณะพิกเวทุกขะสมุทโยอริยสัจจยายังตันหาโปโปโนโภะวิกานันทิราคาสหคตาตัตรตราพิน,นัินีเสยยังเสยยะจีทางกามตัญหาภาวะตัญหาวิภวะตัญหาอีทางโขปณะพิกเวทุกขะนิโรโทอริยสัจจโยตัสสาเสยยะ สยยะตันหายะอเสสะวิราคะนิโรคโธจาโคปฏินักละโหมุติอานะระโยอิทงังโชปะนะพิขเวทุกขะนิโรโธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัทถังคิโกโมเสยยะทีทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาจารยสัมมาวายโมสัมมาสมทิสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนาณุสุเตสุธรรมเมสุจักขงอุทัปาทิญาณังอุทะปาิปัญญาอุทะปาิวิชาอุทะปาิอารมณ์อุทะปาิตังโข ปณิทังทุกขังอริยสัจจังปร,รินเยอยอยันติเมพิกเวบุพเพอนะนุสุเตสุธรเมสุจักขงปาทะปาทิยานาังยาอุปทาทิปัญญาอาทาทิวิชาปาทิทิอโลโคปาท,ทิตังโคปณิทังทุกขังอริยสัจจังปร,รินตาตันติเมพิกเวบุพเพอนะ นุสสุเตสุธมมสุจักขงุทธ evet. ัปธิยาณุทธัปธิปัญญาุทธัปธิวิชาอุทธัปธิอโลโกุทธัปธิอิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิขเวปุพเพอนันนุสสุเตสุธมีสุจักขงุทธัปธิยาณุทธัปธิปัญญาอุทธัปธิวิชาอุทธัปธิอโลโกอุทธัปธิปาอังโขปณิธังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปหาตับพันเตทิพิขเว ปุเพอะนะโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุงุทัพปทิยานังทัพปทิปัญญาทัพปทิวิสาทัพปทิอโลทัพปทิตังโคปานิทังทุกขะสมุทัยโยอริยสัจจันจังปะเฮนันติเมพิคเวปุเพอนะสุเตสุธรรมเมสุปัจจักขุงุทัพปทิยานังทัพปทิปัญญาทัพปทิ วิชาอุทัพติอารโกอุทัอติทังทุกขะนิโรโทอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอุนัสุเตสุทมีสุจักขุอุทัปติยานะอุทปพติปัญญาอุทัพติวิชาอุทัพติอารโกอุทัพติตังโคปานิทังทุกขะนิโรโทอริยสัจจังสัชิกาตัปพันติเมพิกเวปุเพอนะ นุสุเตสุทธเมสุจจคุงอุทบฏิยานังอุทบฏิปัญญาอุทบฏิวิชาอุทบาทิอโลโกอุทบฏิตังโกปนิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิตันติเมพิขเวปุปเอะนะนุสุเตสุทธเมสุจจคุงอุทบฏิยานังอุทบฏิปัญญาอุทบาิวิชาอุทบาทิอโลโกอุทบฏิอีทังทุกขะนิโรโโคอีทังทุกขะนิโร ท้าคามีนีปฏิปทาอริยสัจจติเมพิกเวปุเพอานุสุเตสุทธเมสุจจคุงอุทปาิยานางอุทปาิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาิอโลโคอุทปทิตังโคอุทปฏิทุกขานิโรธคธามีปฏิปทาอริยสัจจภาเวตพันติเมพิกเวปุเพอานุสุเตสุรรมังจกขุอุทปฏิยานางอุทปาิปัญญาอุทปาิวิชาอุทปฏิอโลโคอุทปทิตังโค ปานิทังทุกขะโรโทรคามีปฏิปทาเรียสจังพวันตันติมเมพิกเวผุเพอนุสุเตสุธรรมมังสุจักขออาานะุอุทปา,าิยาณ์อุทปาิปัญญาอุทปา,าิวิชาอุทปา,าิอโลโกอุทปา,าธยาิยาวัฏยาวัด กีวัฏจักพิฆเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัทถังภวาหะสาหรสาการังยถาภูตังยาณทัสนังณสุวิสุทังอโหสิเนวะตาวาหังพิขเวสัเทวเกโลเกสมารเกสพพัมมะเกสัสสะมะพัมมะนิยา ปชายะสะเทวนุสายะอนุตังสัมมาสัมโพทิงอภิสัมมาสัมพุามมามพโทโธธรรมปัญจยาสิงยโตจขโหมพิกข,เ,ขเวอิเมสุจตุสุอริยสเจนสุเอวันติปริวัดถังทวา ทาการังยถาภูตังยานัทสนังสุวิสุทังองโหสิอถาหังพิขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพ,มกสะสะมพัมมะเกสัสสะมณพรมมาิกาปชายะสะเทวมนุสายะอนุตตรังสัทธรรมมาสัสามโพทิงอภิสัมพุทโทปัปัญจยาสิงยานะจาปาณะมีทัศนังอุทะปะทิ อกุป,ปาเมวิมุติอายมันติมาชาตินัตทิธานิปุนับพาวติอิทะโวจะพระขาอัตตมานาปัญจวคียาภิขุพระควโตภาสิอภินัณทุงอิมันมิงจะปันะเวยากะระนัสนิงพันยมาเนอยยัสโตโกทัญสวาิระชังวีตะมรังธรรมะ จักขุอุทปะทิยังกิจจิสมุทธยทธรรมมังสพันติงวิโรธธรรมมันติปวัตติเตจะพพะควตาธรรมมาจากเกภูมมาเทวาสัทามานุนุสาเวสงเอตัมพะควาพารานสียังอิสิปเตนะมิคะเยอนุตรังธรรมจะจักขูปวัตติตังอัปปวิวัติยังสมณะเนนะวา ธัมมเนนะวาเทเวนะวามาเนนะวารัมมุนาวา เกณจิวาโลกสัมมติภุมมานางเทวานางสัตว์ทางสุตวะจตุมหาราชิกาเทวาสัทมานุสาเวสุงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัตว์ทางสุตวะตวาติงสาเทวาสัทมานุสาเวสุตวาติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายาเทวาสัทมนุสาเวสุยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตวะตุสิเทวาสัทมานุสาเวสุ ตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานราติเทวาสัทมนุสาเวสุงนิมานราตินังเทวานังสัทธังสุตวาปะระนิมิตวาละวันติเทวาสัทมนุสาเวสุงปะระนิมิตวาตวสะวันตินังเทวานังสัทธังสุตวาพัมมกายิกาเทวาสัท โสาวเวสงเอตัมภควาภารานสิยังอิสิปเตนะมิคทะเยอนุตรังธรรมจาจักกังปวัตติตังอัปติวัตติยังสัมมเนนะวาพัมมะเนนะวาเทวเนวามา,มามาเรณนะวาพัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมนติอิติหะเตนะคานะเ,นเตนะมุหุเตนะยาวะพรมมโรกาสัตโุ บพุคันจิอัยจะัทจะัสะสะสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปมามโนจัโโลรโลโอภาสุโลเกปาตุระโหติอติกัมมะกเมวเทวานังเทวานุภาวังอัทโขภควะอุทานังอุทา,านีสิัญญาสิวัตโกโกทันโยัญญาสิวัตโกโกทันโยติอิตติหิทางอายสัม อายะมตโ,ตโกธัญสสะอัญญาโกทันโยเตวะนามังอโหสีติ